หนึ่งวิธีที่จะเปลี่ยน being หรือเปลี่ยนตัวตนของเราจากตัวตนเก่าไปเป็นตัวตนใหม่ ที่มีความ up level มากขึ้น หรือมีความสุขมากขึ้น สมบูรณ์พูนสุขมากขึ้น happy มากขึ้น หรือว่าในเวอร์ชั่นที่เราต้องการ ก็คือการ acting หรือ action ไปก่อน acting หรือ action เหมือนกับเราแสดงหนัง และผู้กำกับบอกว่าอ่ะนี่วันนี้นะเดี๋ยวนะเรา action เราก็ทำเหมือนกันครับ เราก็คือ acting ไปก่อน มองเห็นภาพเราในอนาคต แต่ภาพมันเป็นแค่ภาพนิ่ง เราไม่ต้องการให้มันเป็นแค่ภาพนิ่ง แต่เราต้องการให้มันเป็นหนังอะเป็นหนังเป็นอะไรต่างๆ เนี่ย <coughs> เป็นหนังเป็นชีวิตเป็นอะไรจริง ๆ เลยอะคือออกมาเป็น acting action เลย ทุกคำพูดการกระทำเนี่ยก็เราเกิดขึ้นแล้วโอ้ขับรถเทสลารุ่นใหม่มันชิวๆมีความสุขจังเลย โอ้โห เสียงก็เงียบ โอ้โห สุดเทคมองไปไหนโอ้โหมันวิวต่างๆ มันโอ้เบาะมันนิ่มอะไรต่างๆ มันเห็นไหมครับ นี่คือ acting acting ตัวอย่าง acting แล้วเราสามารถ acting ทุกเรื่องราวของชีวิต acting โอ้ยได้ลูกค้ารายใหญ่ปิดเคส10 ล้านมาถ้าเป็นตัวแทนนะโอ้ยเป็นไงเนี่ยมันมีความสุขมันฟินมันทำอะไรเห็นไหมนี่คือ acting อ่ะโอ้ยมีบ้านราคา10 ล้านวิวข้างหน้าเป็นบรรยากาศโอ้โหธรรมชาติ วิวข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขานะครับ เดินลงมาข้างล่างเป็นโอ้โหกลายเป็นก็เรียกอะไรนะ น้ำตกที่จัดโดยช่างที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับมีฝีมือนะครับ เหมือนนั่งเหมือนอยู่ในวิมานเมฆเลยเหมือนอยู่ในสวรรค์บนดินเลยอย่างนี้นะครับ นี่คือ acting acting ไปก่อนพอเรา acting เห็นภาพแล้วผม acting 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 มันจะเป็นการส่งสัญญาณไปสู่สนามควอนตัมซึ่งปกติมันเป็นคลื่นจุดสนามควอนตัมมันเป็นคลื่นพลังงาน เมื่อไหร่ที่เรา acting action หรือ focus มันจะเริ่มเป็นอนุภาคหรือสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน being หรือตัวตนไปในสู่เวอร์ชันที่เราต้องการได้หนึ่งวิธีก็คือ acting ไปก่อน acting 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 ไปครับ